สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง SIVALAI I นะคะ เย้ก็คือเปิดคลิปบนรถเมล์เลยนะ ก็คือเป็นเวลาทุ่มห้าสิบสองแล้วนะ คือจะสองทุ่มแล้วอะ อยู่ๆก็แบบอยากจะทำคลิปไปเยาวราชเพราะว่า เมื่อกี้คือขออภัยเสียงรอบข้างมากๆเลยนะทุกคน เออ ก็คือว่าพี่สาวอะมาจากต่างจังหวัดใช่ไหม แล้วก็เลยอยากจะพาเขาไปสถานที่เที่ยวอะไรเงี้ย เออ ก็เลยพาไปเยาวราช ถึงแล้วนะคะทุกคน ไม่ได้ถึงที่เยาวราชนะคะ ตอนนี้อยู่ที่อนุสาวรีย์ ก็คือว่าเรากำลังจะไปต่อรถไปเยาวราชนะคะ นี่คือพี่สาวแล้วก็นี่คือร้านเรา โอเค ก็เดี๋ยวหวาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจากอนุสาวรีย์เนี่ยไปเยาวราชยังไง เดี๋ยวก็ต้องไปถาม พี่เขาอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เยาวราชเลยกัน บาย ก็คือตอนนี้เราก็ต้องรอรถสายนะคะเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสี่แล้วก็ไปลงประตูน้ำแล้วถึงจะต่อไปเยาวราชได้นะคะ เดี๋ยวเรารอรถกันที่ประตูน้ำนะคะ ก็คือนั่งรถจากอนุสาวรีย์มาลงประตูน้ำแล้วก็เราจะต่อรถเมล์จากประตูน้ำไปเยาวราชนะคะ ตอนนี้คือแบบว่ามันเงียบมากเลยอะทุกคน มันเงียบมากอะทุกคน เออ คือตอนนี้เราก็รอรถใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เยาวราชเลย ก็ระหว่างรอรถเมล์นะคะ เราก็จะมาถามความรู้สึกสาวน้อยที่แบบเพิ่งเคยขึ้นรถเมล์ครั้งแรก แล้วก็เพิ่งเคยมากรุงเทพครั้งแรกด้วยมั้ง โอเค ขึ้นรถเมล์ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะในรถเมล์
กลัว
เป็นไง เสียวไหมเขาเขาขับเร็วเหรอ
ขับเร็ว
แล้วอยากไปเที่ยวไหนไหม ไปถ่ายรูปไหม ไปหาอะไรกินเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันเยาวราชบ๊ายบายก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ไชน่าทาวน์นะคะ หรือว่าตลาดเยาวราช ก็คือเมื่อกี้เราทานข้าวไปแล้วด้วยความที่แบบเราหิว แล้วเราไม่ได้ถ่ายก็เลยแบบเรามีงบมาสองคนอะตอนนี้เหลือคนละร้อยอะก็เลยเราจะทำคอนเทนต์ว่าเดินเยาวราชยังไงร้อยหนึ่งอะเออมันจะหาอะไรทานได้ไหมอะไรเงี้ย แล้ววันนี้คือแบบว่ามันมีเทศกาลกินเจพอดีอะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะมีอะไรที่สามารถทานได้ร้อยหนึ่งโอเคไปดูกันเลย ว่าจะซื้ออะไรนะคะทุกคน <laughs> คือแม่งแบบของแพงมากแล้ว นี่คือสิ่งแรกที่เราจะซื้อนะคะ ก็คือน้ำมะพร้าวปั่น ก็คือตอนนี้ในงบร้อยหนึ่งของเรานะคะ คือเราได้น้ำมะพร้าวไหนลองชิมดิ น้ำมะพร้าวนะคะร้านเมื่อกี้คือห้าสิบบาท โอเค ห้าสิบบาทนะคะ เราไม่ทราบว่ามันจะซื้ออะไรได้ไหมในเยาวราชในงบร้อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ซื้อไปแล้วน้ำมะพร้าวห้าสิบบาท อีกห้าสิบบาทคงไม่รู้จะซื้ออะไรอะนะคะ คือวันนี้ก็คงเป็นแบบ mission fail อ่ะ อืม ไม่สำเร็จนะคะทุกคน
ไม่สำเร็จนะคะทุกคน
เสียใจ วิดีโอนี้น่าจะเป็นแบบ mission fail นะคะ เพราะว่าร้อยหนึ่งในเยาวราชไม่สามารถซื้ออะไรได้เลย คือซื้อน้ำมะพร้าวห้าสิบบาทได้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรอีกห้าสิบบาท ซึ่งมันแบบ มันอาจจะเป็นห้าสิบเก้าหรือว่าเป็นของอะไรที่มันแบบจิ๊บจอยอะนะคะทุกคน คือแบบ mission fail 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 โคตรๆอะวิดีโอเนี้ย ถามว่าวิดีโอเนี้ยคือให้อะไรกับคนดู ไม่ได้ให้อะไรเลยนะคะทุกคน คือวิดีโอนี้มันไม่แบบไร้สาระมาก ตอนนี้ก็ว่าจะเดินทางกลับบ้านนะคะ แบบว่า fail fail หลายอย่างมาก เพราะว่าแบบเมื่อกี้ทานอาหารไปก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ ก่อนที่จะทำแบบ mission ที่แบบร้อยหนึ่ง ที่เยาวราชว่าจะสามารถแบบใช้ได้ไหม สรุปใช้ไม่ได้ค่ะทุกคน ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ถ่ายรูปเล่นนะคะ ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายไปเลย ถ่ายไปจนกว่าจะหาย fail อะถ่ายจนกว่าจะมีรูปไปลง ไอ จี นะคะ คือเดี๋ยวถ้าถ่ายรูปเสร็จก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
คิดอย่างไร รู้กันให้ดีเธอก็คงจะเห็น ความจริงจะเป็นว่าฉันคิดอย่างไร
ทุกคนคะหวาก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยละกันนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรไร้สาระแบบนี้มาอีกไหมนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย